ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับสำหรับ Airbnb เองที่เป็นธุรกิจรูปแบบ Gig Economy หรือ Sharing Economy นะครับที่มีคู่แข่งน้อยมากๆนะครับเมื่อเทียบกับธุรกิจอย่าง Ride Sharing หรือว่า Delivery Service นะครับโอ้โหที่คู่แข่งมหาศาลนะครับแทบจะทั่วทุกมุมในโลกเนี่ยก็มีบริการของตนเอง แต่ Airbnb เนี่ยสามารถครองตลาดได้แทบจะเบ็ดเสร็จนะครับ ซึ่งหากใครเคยอ่าน หนังสืออย่าง The Airbnb Story นะครับที่เล่าเรื่องราวของประวัติการก่อตั้งกิจการของ Airbnb เองเนี่ยพวกเขาก็ผ่านมรสุมล้มลุกคลุกคลานมามากมายนะครับจนกลายมาเป็นบริษัทยิ่งใหญ่อย่างที่เราได้เห็นกันทุกวันนี้วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องราวกลยุทธ์การเติบโตโดยใช้การตลาดแบบดิจิทัลของพวกเขานะครับมีความน่าสนใจอย่างไรไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับผมดนทราดลจากดดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับวันนี้จะมายกตัวอย่าง Case Study ของ Airbnb นะครับมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับในการใช้การตลาดแบบดิจิตอลในการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของพวกเขานะครับ ซึ่ง Airbnb เองเนี่ยเป็นตลาดที่ผู้คนเนี่ยใช้แชร์พื้นที่ส่วนตัวทั่วโลกนะครับโดยให้เช่าในระยะสั้นนะครับสถานที่อาจจะเป็นบ้านอพาร์ตเมนต์วิลล่าหรือว่าแม้กระทั่งปราสาทส่วนตัวเพื่อสร้างประสบการณ์แบบใหม่ที่ไม่เหมือนใคร Airbnb เองเนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี สองพันแปด นะครับก็ ผ่านการล้มลุกคลุกคลานมามากมายนะครับกว่าที่จะประสบความสำเร็จอย่างที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้นะครับในตอนแรกเนี่ยแทบไม่มีใคร คิดนะครับว่าไอเดียแบบนี้เนี่ยมันจะแจ้งเกิดขึ้นมาได้มันเป็นไอเดียที่บ้ามากๆนะครับที่ให้ผู้คนแปลกหน้าแปลกตานะครับมาอาศัยในบ้านหรือว่าคอนโดของเรานะครับซึ่งมันเป็นไอเดียที่บ้ามากๆนะครับแล้วก็ตอนระดมทุนช่วงแรกๆเนี่ยก็มีแต่คนไม่สนับสนุนในไอเดียนี้นะครับและคิดว่ามันคงไม่น่าเกิดได้นะครับ ซึ่งเมื่อย้อนกลับไปในปี สองพันแปด เองเนี่ยตอนนั้นโซเชียลมีเดียเองเนี่ยมันก็เพิ่งเริ่มต้นเกิดขึ้นนะครับมันก็ Facebook เองเนี่ยก็เพิ่งก่อตั้งได้ไม่กี่ปีนะครับตอนนั้นต้องบอกว่าช่องทางหลักอย่างในอเมริกาเองเนี่ยทาง Airbnb เนี่ยใช้กลยุทธ์ ในแพลตฟอร์มอย่าง Craigslist นะครับซึ่งมันคล้ายๆกับ Classify นะครับที่มาโพสต์โฆษณาต่างๆนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็ใช้ Craigslist เองนะครับเพื่อให้กลุ่มลูกค้านะครับกลุ่มลูกค้าของเขาก็คือ กลุ่มเจ้าของคอนโด บ้านพักที่ต้องการให้คนมาเช่ากับกลุ่มผู้เช่านะครับซึ่งทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็ถูกนำไปโพสต์ลงใน Craigslist นั่นเองนะครับ ความน่าสนใจในช่วงแรกของพวกเขาก็คือแทนที่จะทำทุกอย่างแบบแมนนวลนะครับให้ทุกคนมานั่งโพสต์กันเองเนี่ยพวกเขาก็ใช้ระบบอัตโนมัตินะครับเพื่อ สร้างโพสต์บน Craigslist ทำให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาชมเว็บไซต์ Airbnb เพิ่มมากขึ้นอย่างก้าวกระโดดมากๆนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยแพลตฟอร์มเน้นไปที่เว็บไซต์เป็นหลักนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแอปมันยังไม่ได้เติบโตเหมือนอย่างที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้นะครับ รวมถึงการร่วมมือกับ Google นะครับ เพื่อสร้างข้อเสนอที่น่าดึงดูดให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับ เครือข่ายการค้นหาของ Google เนี่ยก็มีมากมายนะครับ ทั้งเรื่องของ keyword เอง หรือว่าแบนเนอร์นะครับ ซึ่งทาง Airbnb เนี่ยใช้แนวคิดก็คือการทำแคมเปญโฆษณาแบนเนอร์นะครับ ซึ่งจะช่วยให้มีภาพของอพาร์ตเมนต์และห้องพักจริง และดึงดูดผู้ชมจากต่างประเทศมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงการใช้เครือข่ายโซเชียลมีเดียในตอนแรกๆนะครับ ตอนนั้นก็ยังไม่มี case study ที่ประสบความสำเร็จมากมายนักนะครับ พวกเขาก็เริ่มการทำการตลาดบน Facebook นะครับ โพสต์รูปภาพ วิดีโอรายชื่ออสังหาที่พวกเขาปล่อยเช่านะครับ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ โดยจะโฟกัสไปที่เนื้อหาที่เกี่ยวข้องจริงๆกับช่วงนั้นๆนะครับ เช่นกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ มีการใช้แฮชแท็กนะครับ แล้วก็เพิ่มการรับรู้ผ่านฟีดนะครับ พวกเขาก็ใช้ Twitter ด้วยนะครับในการโปรโมทบล็อกและโพสต์ต่างๆของ Airbnb นะครับ แล้วก็คอยอัปเดตเนื้อหาแบบทันท่วงทีให้สอดรับกับกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองต่างๆทั่วโลกนะครับ ซึ่งบล็อกของ Airbnb เองเนี่ยมีไว้เพื่อเป็นสถานที่สำหรับให้ข้อมูลสำหรับนักเดินทางต่างๆที่ต้องการที่จะหาที่พัก ความน่าสนใจก็คือในเรื่องเนื้อหาที่โพสต์นะครับ เพราะว่าเนื่องจากเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดแล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาโพสต์ได้นะครับ กลยุทธ์หลักที่เด็ดมากๆของ Airbnb ก็คือการจัดหาช่างภาพให้เข้ามาถ่ายรูปบ้านได้ฟรีนะครับ ซึ่ง Airbnb เนี่ยมีช่างภาพอิสระมากกว่า สามพัน คนใน หก ทวีปนะครับ ซึ่ง Airbnb เชื่อว่าภาพถ่ายคุณภาพสูงเนี่ยจะเพิ่มความน่าดึงดูดใจให้กับพื้นที่แต่ละพื้นที่ที่มาปล่อยเช่านั่นเองนะครับ ซึ่งทำให้โอกาสที่จะให้เช่าเนี่ยก็สูงขึ้นเช่นกันนะครับ Airbnb เนี่ยยังมีการจัดการประกวดวิดีโอนะครับ ซึ่ง host เองเนี่ยต้องสร้างวิดีโอความยาว สิบห้า นาทีเกี่ยวกับสถานที่โปรดในท้องถิ่น แล้วก็โพสต์บน Instagram นะครับ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ส่งเสริมให้เจ้าของที่พักเนี่ยรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ซึ่งจะช่วยเพิ่มการมองเห็นและการรับรู้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สำหรับกลยุทธ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์ด้านการเดินทางนะครับ ให้มามีส่วนร่วมในธุรกิจของพวกเขา ต้องบอกว่า Airbnb เองเนี่ยได้ใช้กลยุทธ์ที่สำคัญและแตกต่างกันนะครับในการเข้าถึงและตอบสนองลูกค้าอย่างที่เราได้เห็น อย่างไรก็ตามนะครับมันมี สี่ กลยุทธ์หลักนะครับที่ช่วย Airbnb ได้มากที่สุดนะครับอย่างแรกก็คือการตลาดดิจิทัลผ่านการให้คะแนนการรีวิวของ Google นั่นเองนะครับซึ่งการให้คะแนนการรีวิวเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของแผนธุรกิจที่พักตากอากาศออนไลน์นะครับแล้วก็ Airbnb ใช้ระบบการให้คะแนนสำหรับที่พักของพวกเขา กลยุทธ์ที่สองก็คือในเรื่องของคอนเทนต์หรือเนื้อหานะครับแน่นอนว่า Airbnb เองเนี่ยมักจะติดอันดับแรกๆของผลการค้นหาของเว็บไซต์อยู่เสมอนะครับเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาคุณภาพสูงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะ Airbnb เองเนี่ยได้จัดเตรียมการถ่ายภาพในพื้นที่ต่างๆอย่างมืออาชีพด้วยวิธีนี้เนี่ยภาพจึงให้เนื้อหาที่ดีขึ้นนะครับผู้ที่ต้องการเช่าเนี่ยจึงมีความสนใจมากยิ่งขึ้นซึ่งพวกเขาไม่ได้ลงโฆษณาผ่าน AdWords อย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันมีผลต่อระบบ เอส อี โอ ของเว็บไซต์ของพวกเขาด้วยนะครับเพราะว่า Airbnb เองเนี่ยมีเพจที่ถูก Index โดย Google เนี่ยกว่า สาม ล้านหน้านะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถูกสร้างโดยผู้ใช้ มันเป็นการประหยัดต้นทุนอย่างมากนะครับเพราะว่าบริษัทแทบจะไม่ต้องใช้เงินหรือเวลาในการสร้างเนื้อหาเหล่านี้เลยนะครับแต่ว่าเนื้อหาบางรายการเนี่ยมันก็อาจจะไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ ในส่วนของกลยุทธ์ที่สามนะครับโฆษณาแบบ Display ของ Google นะครับซึ่งด้วยแคมเปญโฆษณาแบบแบนเนอร์เองนะครับรวมถึงรูปภาพบ้านต่างๆหรือว่าคอนโดเพื่อดึงดูดผู้เข้าชมจากต่างประเทศเพราะว่าต้องบอกว่าตัว Search ที่เป็น AdWords เองเนี่ยมันเป็นแค่ text นะครับมันไม่มีผลต่อการจดจำแบรนด์ของ Airbnb พวกเขาได้โฟกัสใน Google เป็นหลักนะครับซึ่งเมื่อลูกค้ามาเห็นภาพแบนเนอร์ต่างๆเนี่ยมันก็จะรู้ทันทีนะครับว่ามันเป็นที่พักจาก Airbnb ซึ่งมันต่างจากการโฆษณาแบบ Search ที่เป็นคำค้นหานะครับเพราะว่าในส่วนนั้นเนี่ยมันอาจจะโชว์เฉพาะ text ได้หรือว่าเป็นลิงก์ไปนะครับแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะจดจำแบรนด์ของ Airbnb ได้นั่นเองและกลยุทธ์สุดท้ายเนี่ยมันเป็นการผสานรวมนะครับของยักษ์ใหญ่ทางด้านดิจิทัลนะครับโดยเฉพาะในประเทศสหรัฐอเมริกาเองทั้ง Craigslist รวมถึง Google นะครับโดยที่ Airbnb เองเนี่ยจะโฟกัสไปที่ Google เป็นหลักนะครับโดยกลุ่มของ Craigslist เองเนี่ยจะใช้ในการโพสต์ที่พักระยะสั้นนะครับมีการแบ่งแยกกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับระหว่างแพลตฟอร์มทั้งสองซึ่งต้องบอกว่าเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจแทบจะทั้งสิ้นนะครับสำหรับ Airbnb แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลยุทธ์เหล่านี้เนี่ยหลายๆบริษัทก็ใช้กันอยู่แล้วนะครับถ้าเราลองมองย้อนกลับไปในยุคแรกๆเนี่ย Airbnb เองเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากการผสมผสานแพลตฟอร์มต่างๆนะครับพวกเขาเนี่ยไม่ได้โฟกัสไปที่แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ซึ่งด้วยการตลาดแบบดิจิตอลเองเนี่ย Airbnb เนี่ยสามารถให้บริการแก่ลูกค้า โดยที่ผู้คนเนี่ยจะรู้จักทั้งสถานที่อาหาร วัฒนธรรม และอื่นๆได้ดีขึ้น ซึ่งมาส่งผลอย่างมากนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะได้รับประสบการณ์ในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานที่ที่พวกเขาต้องการจะไปก่อนที่พวกเขาจะไปถึงที่นั่น ซึ่ง Airbnb เนี่ยได้สร้างวิธีที่ทำให้ผู้คนเนี่ยรู้สึกสะดวกสบายในการเดินทางมากยิ่งขึ้นทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจแล้วก็ประหยัดเงินนะครับ แล้วก็มันเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะเห็นได้ถึงคีย์หลักนะครับที่เราจับได้ก็คือ Airbnb โฟกัสในเรื่องของเนื้อหาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ คอนเทนต์ของเขาเนี่ยต้องเป็นคอนเทนต์ที่มีคุณภาพในการทำการตลาดทางด้านดิจิตอลไม่ว่าจะเป็นผ่าน Google เอส อี โอ หรือว่า Craigslist Instagram Facebook เองนะครับ มันเป็น Case Study ที่มีความน่าสนใจนะครับ ที่ทำให้ Airbnb เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงการตลาดดิจิทัลในปัจจุบันว่ามันสร้าง Impact ให้กับ บริษัทได้มากเพียงใดนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Airbnb กับการตลาดผ่านดิจิตอลใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ